มาแล้วครับท่านผู้ช
เอาแล้วก็ออกมาไม่หลีไม่รอแล้วครับพี่น้องไอ้ฟ้าสถานที่สะเทือนกับคือด้วยแรงอันซะด้วยแรงสปีดดีตัวทิ้งออกมาผมขาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไฟต่างคนต่างดีพี่น้องเอ้ยน่าจับตามองที่อยู่ที่คู่นี้ใครอยากไปใครจะอยู่มาดูที่วัดที่ดานาวาที่วัดนาวาเหนือที่แต่บ้านใจจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นั่นมันเจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับผมเหินฟ้าเก๋อเก่าเอาแล้วเว้ยเรื่องลงพายแบบเต็มใบใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวที่ว่าคู่ขี่สู้สียังดูไม่ออกยังมองไม่ได้ว่าใครจะไปก็จะอยู่เริ่มเปลี่ยนแหลงแสงมาเริ่มเปลี่ยนแหลงแสงหงเหินฟ้าที่ดานาวาใครจะไปใครจะอยู่เริ่มอัดกันมาแบบเต็มเต็มและจ้
ม
เอาแล้วท่านผู้ชมจะอัดแบบเต็มๆยังไงธิดานาวาได้เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ของขึ้นฟ้าเรื่องกาสุรินต่างคนต่างเปลี่ยนต่างคนต่างกินตั้งแต่เริ่มต้นออกมาตอนนี้หัวกลางเธอถือว่าจะไม่มีใครได้เปรียบเช่นบอกว่าจัดเต็มจัดไปครับว่าทางคณะกรรมการจุดปล่อยก็ปล่อยออกมาแต่เพียงทำธิดานาวาธิดานาวาหงฟ้ามหาราชก้มหน้าก้มตาสับพันเปิดภายในมือใครจะอยู่ใครจะไปขอประกาศให้กูหอยกูปลาในหนองแห่งนี้ขยับซ้ายขยับขวาออกไปตอนนี้มาแล้วมาแล้วธิดานาวามาแล้วหงฟ้าก็มาแล้ว
า
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ธิดานาวาโอ้โหไม่ต้องพูดกันตรงนี้ท่านผู้ชมตอนนี้หงเงินฟ้าเป็นไปได้หงเงินธิดานาวาโอ้โหอยู่กัน21จะตรงนี้มีเท่าไหร่สบายไปทุกคนนี้หัวต่อหัวปัตตานีเรือคนนี้ไม่มีใครจะไปไม่มีใครแล้วระวังสองโอ้โหใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับยังดูไม่ออกยังมองไม่ได้ว่าใครจะไปจะอยู่ตัวนี้พยายามสุดตัวนี้เลยว่าใครไปจะคู่ที่สูสีดูดีตอนนี้ธิดานาวาหงเงินฟ้าธิดานาวาหงเงินฟ้าธิดานาวาธิดานาวาหงฟ้าหงฟ้าหงฟ้าธิดานาวาสุดท้ายก็ เข้าเส้นชัย รอบแรกระหว่างธิดานาวาร่องน้ำแดงพบกับเรือหงเหินฟ้าร่องน้ำสีน้ำเงินครับ คณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นธิดานาวาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นฝ่ายชนะครับ สุรินทร์เจอกับสุรินทร์ครับ พี่น้องจาก บ้านปิงบ้านตาเปียกเก่าบ้านดาริน ครับเที่ยวนี้เทพกับเทพเจอกันครับเทพหนึ่งอยู่สู้เพื่อใช้เทพหนึ่งไปเทพหนึ่งอยู่เอาแล้วครับทั้งคู่ครับอาจารย์ครับ
เอาละครับขอบคุณพี่น้องชาวเรือครับด้วยความเคารพครับ ถ้าท่านพักผ่อนสักหน่อยมีสูกิบัตรอยู่ในมือสุดยอดครับขอชื่นชมครับกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันท่านนำเรือขึ้นสู่จุดปล่อยเรือคู่ลงมาท่านเข้าลอยลำแล้วปล่อยออกมาครับเสร็จเที่ยวแรกเราถึงจะพักเที่ยงช่วงนี้ตัดเสียงพี่บรรชัยสักช่วงหนึ่งเชิญครับ
เอาละครับว่ายังไงครับเทพระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์กับเทพเนรมิต โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละกับพี่น้องตอนนี้สุรินทร์เจอกับสุรินทร์อะไรมันจะเกิดขึ้นพี่น้องเพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์เจอกับเทพเนรมิตเรือจากบ้านเดียวกันผู้ใหญ่สมบัติเจอกับท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุพรรณหรือว่าท่านผู้ช่วยทิศวันดีใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาจนที่ว่าไม่มีการงอไม่มีการแย่แสไม่ท้อไม่แท้ไม่ย่นไม่ยุบไม่เท่าไรสับกันมาเต็มที่หมดดีจริงกันมาจนที่ว่าตาตาตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มฉีกตัวหนีออกมาแล้วเริ่มฉีกตัวหนีมาพยายามหนีออกมาแล้วเทพเนรมิตพยายามไล่ประกบกอดคอหอมแก้มแถมด้วยลาวีไม่ยอมเลิกลาไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยเทพศักดิ์สิทธิ์เทพเนรมิตใครจะไปใครจะอยู่มาดูกันจ้า
เอาแล้วจะกอดไปไหนคอจะหอมแก้มไปไหนเทพทันทีจะกอดของกับเทพนี่เราไม่ได้หรือเปล่าคู่ขี้สูสีเบียดกันมาว่าอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นออกมาโอ้ยพี่น้องดูคุณตลบกบแม่นะไม่มีใครยอมใครเทพศักดิ์สิทธิ์ดูน้ำแดงก็ไม่ได้ยอมเทพเนรมิตดูน้ำมันก็ไม่ยอมคู่ขี้สูสีเบียดกันมาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายต่างคนต่างสับต่างคนต่างหนีว่าอย่างไงเทพศักดิ์สิทธิ์ห่างออกไป เทพเนรมิตก็ตามเอาตอนนี้หัวกลางทางเสมอแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมอีกประมาณ150 เมตรจะเข้าสู่ที่จะเดินตัดอยู่ตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์จะล่องน้ำสีแดงขยับหนีนำอยู่ที่ตอนนี้เทพเนรมิตโอ้โหเอาเทพเนรมิตใส่เข้ามาแล้วไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยผมพูดก็พูดไม่มีก็ได้มีใส่เข้ามาจะล่องน้ำต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปยังใส่อยู่เทพเนรมิตตอนนี้เทพเนรมิตว่าไงเทพเนรมิตตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์ใส่เข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ยดูยังไงก็ใส่กันมาที่ว่าโคกีสูสีดูนี้ตอนนี้เพราะว่าเทพศักดิ์สิทธิ์พยายามจะฉีกตัวหนีออกมาแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์หนีมาเทพศักดิ์สิทธิ์หนีมาเทพเนรมิตว่ายังไงเริ่มมีกี่ทางเริ่มมีกี่ทางเทพศักดิ์สิทธิ์หนีเทพศักดิ์สิทธิ์หนีเทพศักดิ์สิทธิ์หนี สุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย เทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพเนรมิตร่องน้ำสีน้ำเงิน ให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับ
ต่อไปเป็นเที่ยวที่ 9 นครเทวีรับผิดชอบลูน้ำสีแดง ธิดานาวาครับรับผิดชอบลูน้ำสีน้ำเงิน ลึกๆและก็หายใจออกแบบช้าๆพร้อมที่จะขึ้นสู่จุดปล่อยเลยครับ
กาฬสินธุ์กับสุรินทร์อีกแล้วมาดูสิว่าท่านสทประสงค์เสียมทอง กับดาบตำรวจประจิตสายศรีสงครามนั้นใครจะไปใครจะอยู่ครับ
น้ำสีแดงพบกับเรือธิดานาวาอยู่ในร่องน้ำ ฝากบอกพี่น้องชาวเรือครับ รอบแรกเสร็จนะครับถึงจะพักเที่ยง ทีมงานก็จะพักเที่ยงพร้อมกันส่วนจะใช้เวลากี่นาทีนั้นเดี๋ยวท่านศึกษาสุดาวันครับหัวหน้าทีมงานลูกทุ่งพันข้าวเหนียวครับจะเป็นผู้นำเรียนแต่ที่แน่ๆตอนนี้ที่จุดปล่อยยังไม่มีเรือที่จะปล่อยครับว่าแล้วก็เชิญต่อ
ขออนุญาตขอบคุณนะครับทีมงานของพรปู่ศรีอ่อนหรือว่า นางพญาพานทองพี่น้องจากบ้านดงหมากไฟครับคุณพิจรินโกจาอดีตประธานสภานะครับมีโอกาสมา ทักทายกับน้องนุ่งนะครับที่มาเลือกทุ่งเป็นข้าวเหนียวด้วยนะครับราชนู่นแล้วครับชุมพลบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ของเรามาศึกษาดูงานด้วยแล้วก็พี่น้องที่เดินทางมาจากเทศบาลท่าตูมสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับโดยเฉพาะนะครับดาเรงไรสดนะครับพี่น้องจากบ้านตาเป็กพี่น้องจากบ้าน นะครับวันนี้ขอบคุณที่เยอะคุณมากมายนะครับ ธุรกิจวันนี้ 14 ตุลาคมครับพบกับพวกเราอีกสนามหนึ่งที่สนามกุดจงอางโพนทรายร้อยเอ็ดและก็15นะครับไปร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับท่านประธานมิตรช่วยศรี
ในช่อง YouTube เห็นเองเลยเหรอ
นะครับในการจัดแข่งขันเดินนะครับสนาม
เอาเลยครับผู้ใดอยู่ใกล้นะพี่น้องอยากฟังอยากดูอยากชมคณะตำบลและพระสงฆ์พระเถรานุเถระครับให้กำลังใจและก็ได้ชมนำเรือนะครับนั่งชมเรือกับทีมงานนะครับลูกทุ่งพันข้าวเหนียวพบกับพี่น้องใกล้ๆบ้านไกลกลับจากเทศบาลนะครับทุ่งกุราที่เคารพทุกท่านครับพร้อมที่จะขึ้นสู้ทุกเที่ยวทุกรำอยู่แล้วพี่น้องจากสุรินทร์ก็บอกว่ามาเลยนะครับไม่กลัวกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำสุรินทร์เมืองช้างใหญ่มาเจอกันวันนี้ที่สนามแห่งนี้ใครจะเป็นแชมป์แห่งสนามแห่งนี้ครับอาจารย์ครับ
เอาละครับเที่ยวนี้มาดูซิว่า ช่างยินซีเจอกับช่างยินซีแล้วครับเป็นนายช่างจากที่ราบสูงอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครพี่น้องบ้านเรารู้จักในนามของน้องชาวริชชัยอินหรือว่าช่างอินซีไอ้หนุ่มหน้ามนคนชอบทำเรือยาวนะครับนครทีวีนี่ใช้บริการประจำแล้วครับแล้วก็ที่หัวเหินฟ้าแล้วก็หงฟ้ามหาราชนะครับที่ใช้บริการของช่างอินซีส่วนเจ้าแม่ธเนียม89เทพเนรมิตเทพศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะเป็นนายช่างไพลินเกิดน้อยอำเภอสากเหล็กจังหวัดในค่ายเรือตาหวานนะครับเป็นคนตกแต่งทำเรือ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งสายน้ำของสยามประเทศของเราเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่9ครับอาจารย์ครับเที่ยวที่9
เชิญครับพี่น้องชาวเรือครับ เที่ยวที่9เที่ยวที่10 11 12ครับต่อไปเลยครับนครเทวีอยู่ในร่องน้ำสีแดง ธิดานาวาร่องน้ำสีน้ำเงิน แล้วเที่ยวต่อไปนั่นก็คือเรือเจ้าแม่ทับกับเรือเทพเนรมิต
นี่ว่าเป็นคู่รักคู่แค้นคู่แสนจะทรนงเห็นกันที่ไหนเมื่อไหร่ใส่กันมาเต็มที่นะครับขยี้กันแบบสุดๆนั่นคือธรรมเนียมกับเทพเนรมิต
ถูกต้อง ฝากบอกนะครับสำหรับพี่น้องที่ชมเรือคู่ต่อไปนั่นคือเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมกับเรือเทพเนรมิต ใครเป็นโรคเบาหวานโรคความดันกรุณาขยับไปนั่งใกล้ๆรังมดแดง เรือคู่นี้สนุกแน่นอน เอาละครับตอนนี้
ทางมันบ่สวยแล้วว่าทาง
เราจะเชิญผู้จัดการเรือทุกลำนะครับ8ลำมาคุยกันที่กูนิกเพราะว่ารอบพักบ่ายนั้นเราจะทำการแข่งขันรอบคุยสายนะครับเอาที่3สาย A พบกับที่4ในสาย B เอาที่3สาย B พบกับที่4ในสาย A เราจะเรียนเชิญผู้จัดการเรือมาจับฉลากล่องน้ำการแข่งขันรอบเดียวจบใครชนะนะครับไปชิงลำดับที่3ที่4นะครับของแต่ละประเภทเพราะฉะนั้นผู้จัดการเรือหรือว่าตัวแทน หลังจากจบเที่ยวที่12แล้ว เตรียมตัวมารอที่กรมบริการพบกับทีมงานผู้จัดได้เลยนะครับ
เทวีนั้นครับตอนนี้กำลังเหิมเกิมมากเลยว่ายังไงครับ โอ้ มาแล้วจ้า
เอาแล้วก็ออกมาฟ้าสถานีสะเทือนกับเครื่องแรงอัดสะดุดแรงสปีดเบือดฟ้ามัวดินมาเลยทีเดียวกับพี่น้องเลยมาดูซิว่าไอ้หนุ่มนาเหมือนคนจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดนี้เจอใครไม่เจอแต่ไม่เจอจังหวัดทุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่พอตลอดแรงแฝงกันมาถึงที่ว่าหูยกูกี่สูสีเลยกันตอนนี้เดี๋ยวทันใจว่าทันตามแม่อย่ายางจากเที่ยวนี้ชาไม่ได้เลยเพราะว่าของจริงเจอกับของจริงซะแล้วมาดูซิว่านครเทวีเจอใครไม่เจอแต่ไม่เจอกับธิดาหวานวานธิดานาวาใครจะไปใครอยู่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวที่นี่ว่าคู่กี่สูสีดูดิเรื่องเปลี่ยนแรงแสงมาลงหายแบบเต็มไหมยุ่งยาวสาวเล็กเปิดซิว่าจะใส่เต็มที่หมดปีจริงกันมาใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวเลยจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมครับโอ้โหพี่น้องจับตาดูเรือคู่นี้ครับนครเทวีเจอกับธิดานาวาโอ้โหไม่มีกระเด็นเปลี่ยนสีเปลี่ยนตอนนี้ใส่มันอยู่กูกี่ตัวอยู่ยังกอดคอกันอยู่ถามว่าธิดานาวาจะไปนครเทวีก็บอกว่ายังมีเท่าไหร่ใส่กันมาไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยหูก็อื้อตาก็ลายตายไม่ตายยังรู้ว่าไผ่เป็นไผ่เพราะธิดานาวาจะไปนครเทวีเปลี่ยนมาจะกอดคอกันอยู่ที่หัวต่อหัวไทยต่อไทยต่างคนต่างปีตามคนต่างไปธิดานาวาจะไปธิดานาวาโอ้โหตอนนี้นครเทวีก็ยังใส่กันมาแบบพันเดียวกันแล้วมันน้ำกระชอกออกทางคอแล้วครับท่านผู้ชม
เอาจะกระเด็นไปไหนจะกระเด็นไปไหนขน้ำจากกระชอกออกทางขอจะไปยังไงนครทีวีลูกน้ำแดงแล้วก็ไม่ยอมคู่ขี้ทูทีเบียดกันมาหนีกันบนธิดานาวาธิดานาวาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ก้มหน้าก้มตาเปิดไพ่แล้วหนีสู้แบบจริงจังนครเทวีเขาว่ายอมนครเทวีก็ไม่ยอมธิดานาวาต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างรับ
และสุดท้ายก็เรือเข้าเส้นชัย ระหว่างเรือนครเทวีร่องน้ำแดงพบกับเรือธิดา นาวาร่องน้ำสีน้ำเงินครับคณะกรรมการชัดใจครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือธิดานาวาจากกาฬสินธุ์เป็นฝ่ายชนะครับ
พี่น้องท่านผู้ชมครับ จับมือหมดฉุดมือหลานประสานมือแฟนแห่แหนกันเข้ามานี่ทีมงานลูกทุ่งพันข้าวเหนียวจัดให้เรือเป็นคู่5ดาว ระหว่างเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมครับอยู่ในร่องน้ำสีแดงพบกับเรือเทพเนรมิตครับอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน
เอาละครับคู่กัดตลอดกาล ไม่ว่าจะเป็นท่อแม่ธรรมเนียม89ทีมงานของผู้จัดการหนุ่มไฟแรงแสงด นั่นก็คือเจ้าแม่ธรรมเนียม89ท่านสุภการปานเกิด วันนี้โคจรมาพบกับเทพเนรมิตท่านผู้ใหญ่สมบัติไม่ใช่เมธานีนะครับเติมสูงเนินเอาแล้วครับเที่ยวนี้มาดูสิว่าผู้ใหญ่บ้านจัดการธกสเนียม89กับเทพเนรมิตกันตลอดการที่สนามท่าขอนยางนั้นอัดกันมาแล้วพี่น้องติดอกติดใจฟอร์มการวิ่งมาดูเที่ยวนี้ธรรมเนียมกับเทพเนรมิตเรือยอดฮิตจากจังหวัดสุรินทร์ใครจะไปใครจะอยู่ครับท่านอาจารย์วันชัย